หอมของเฮา
ใส่ไปทีเดียว มีเข้าตาดีด้วยเนาะ จะได้นี่
กระทะให้น้ำเดือดนะคะ รอน้ำเดือดเราจะได้ใส่ไก่ลงไป เราจะได้ใส่ไก่ลงไปนะคะ เออ เขาล็อกกึบกับจั่งซี้ได้ไหม มะเขือเทศของเรา ต้มให้มันได้คือมื้อนั้นเด้อบ่าวเล็กเด้อ ปรุงให้มันได้คือมื้อนั้นเด้อ มื้อนั้นบ่าวเล็กต้มแซ่บแซ่บจ้ะ แซ่บจนแบบ จนอยากกินอีก
พอมันยิงมันแล้วก็สิโตนมัน
เอาบ่ได้
บ่ มันสิเป็นหยังครับบ่ฮู้หรอก
นี่ไง สร้างเป็นหยัง ต้มให้มันแซ่บๆ
สวัสดี 80 ท่านครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า ยืมไอ้ เอามานอนด้วยกี่วัน วันคืนเดียวหรือสองคืน
อย่าว่าอย่างนั้น ไม่อยากพูด ผมไม่อยากพูดเลย
กินน้ำใส่เกลือไหมล่ะ
อุ้ย
มันช่วยได้นะ
จริงเหรอ
ใช่
แก้เคล็ด
ลองดูวะ จะเริ่มเวียนแล้ว ไม่รู้จะปรุงไก่ได้ไหม
อย่าสิว่าจั่งซั้น ว่าสิให้บ่าวเล็กปรุงต้มไก่แซ่บๆ
คนไม่เมื่อยเนาะ ตั้งแต่กี่โมง พี่ขับรถตั้งแต่กี่โมงไม่รู้วันนี้
ใช่
พี่มาได้ 10 นาทีเองตอนเที่ยงอะ
เอ้า ทำไมไม่นั่งก่อน
ล้มหัวลงก็ 10 นาทีพี่รีบนอนเลย 10
นั่งก่อน
พี่คิดว่าแล้วไม่จอดกินข้าวน่าจะมีต่อ ปกติถ้าเหมือนไปด้วยกัน <laughs> ลีลาอยู่
ใช่
วันนี้พี่ไม่ลีลา พี่คงคิดว่า
อุ้ย
มันน่าจะมีอะ
ไปด้วยกัน
ผู้ใดหนักกว่าหมู่มาเจ้าบ่
อืม
มันมา มันกระจ่ม เฮ้ย เฮีย เฮียพี่ อิหยังเกาะ ขายของ สั่งของ ไอ้นามว่า อะไร มันถอดเสื้อมา บอก ไอ้นามบอกว่า ลูกพี่ใจเย็น <laughs> ลูกพี่ใจเย็น ลูกพี่ใจเย็นๆ มันถอดเสื้อลงมาเลย บอกว่า บักเอาบอก
ถ้าไม่ติดพระราม 5 นี่พี่เหยียบมาทันเที่ยง
ตอนที่อยู่ซอย 9 ผมพูดจริง มันจะออกมาเลย
อะไรจะออกมา ใจเย็นๆ ลูกพี่ก็ถอดเสื้อ เหงื่อซกเลย แบกของไอ้ของไผวะ มันใจของผู้ใหญ่มัน ไอ้ดีไปส่งใส่ ขนส่งก็เต็มเอียดเลยมื้อนี้เต็มรถเลย
เนาะ
แม่น โดมโดมเออโดม
โอ้ยโดมบ้านหม้อเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่โดมหรืออะไร ชื่อคล้ายๆกันนี่
อย่าบอกอย่าบอก
ชื่อโคสติ
อืม
ผู้สาวเอิญ
พี่อยากกินอยู่หัวกุ้งพี่จะผิดจริงๆไหมวะ
เอาบักบีอยู่สิยากว่ะอ่าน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 
น่าจะพี่กลับง่ายนะ
ทำไมอ่ะ
พี่จะจากหัวกุ้ง
อ่าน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 
พี่อยากรู้ว่ามันเป็นจริงไหม
เอาแล้วก็ไม่มียานั้นมากำกับยาอะไรนะ ยาแก้แพ้
ก็ว่าแต่ก่อนพี่ไม่เคยเป็นนะ
ว่างไว้ว่างไว้ว่างไว้
อืม แต่วันนั้นมันน่ากลัวมากเลยไม่กินดีกว่าเนอะ
มันเป็นหมดมันจะกินจะพอได้เทียแหละจอย ทอดมันจะก็ร้อยกิน
มีเลย
ไม่ใช่บอหมดมันมันควรจะเป็นปานนี้
เอากินเบิ่งเท่านี้ให้มันหูไปเลย สร้างบีมันอยู่นี่ เอาดึก
มองขอกินแต่หัวคำเดียวพอ
แต่ว่าถ้ากินมันมากๆมันก็เวียนหัว
เจ้าบ่ได้กินจังซี่บ่นี่ว่างั้นเจ้ากินหยังซั่น
ขอกินโตไหม
เอ้าโตกับหัว โตกับหัวมันก็อันเดียวกันจ้ะ
มันไม่ได้ขึ้นตอนนี้
เอ้ยข้อยสิพาขี่อั่น รถคู่ใจข้อยไปดอกบิดหน้าตั้งไปโลด กดให้ลูก